อ้วนคือโรคไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่าง โรคอ้วนคือภาวะที่ร่างกายมีไขมันสะสมเกินกว่าที่ระบบร่างกายจะจัดการได้ และมันไม่ได้วัดแค่จากน้ำหนักค่ะ แต่ต้องดูว่าไขมันอยู่ตรงไหน กระทบกับสุขภาพด้านไหนบ้าง ภาวะอ้วนเพิ่มความเสี่ยงต่อเบาหวานไขมันความดันหัวใจ ภูมิคุ้มกันต่ำ ติดเชื้อง่าย หายช้ากว่าคนอื่น และยังเสี่ยงไขมันพอกตับรวมทั้งไขมันอักเสบในช่องท้องด้วย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังเป็นโรคอ้วน วิธีวัดเบื้องต้นเลยนะคะ ก็คือวัด BMI ดัชนีมวลกาย สูตรก็คือเอาน้ำหนักที่เป็นกิโลหารด้วยความสูงที่เป็นเมตร ยกกำลังสอง แล้วถ้า BMI ออกมาแล้ว 23 ถึง 24.9 เนี่ยก็คือเริ่มเกินแล้วนะคะ 25 ถึง 29.9 นี่คืออ้วนระดับ 1 แล้วถ้า BMI 30 ขึ้นไปนี่ก็คืออ้วนระดับ 2 ขึ้นไปนะคะ เสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆ มากมายเลยค่ะ แต่ค่า BMI อย่างเดียววัดไม่พอนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นนักกีฬาที่มีกล้ามเยอะๆ เพราะฉะนั้นควรดูร่วมกับรอบเอวค่ะ ในผู้หญิงรอบเอวไม่เกิน 80 เซนติเมตร ในผู้ชายรอบเอวไม่ควรเกิน 90 เซนติเมตรค่ะ ถ้าเกินก็คือเข้าข่ายไขมันในช่องท้องสูง ซึ่งเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆ มากกว่าคนที่มีไขมันตามใต้ผิวหนัง แต่ถ้าอยากจะแม่นยำที่สุดเล็กแนะนำนะคะ ให้ไปขึ้นเครื่องชั่ง InBody ค่ะ เครื่องชั่ง InBody เนี่ยจะบอกได้เลยว่าน้ำหนักของคุณประกอบไปด้วยไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้อกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองเข้าข่ายไหม อยากให้เล็กช่วยดูให้ พิมพ์อายุส่วนสูงน้ำหนักและรอบเอวไว้นะคะ เดี๋ยวเล็กช่วยคำนวณให้ว่าเข้าข่ายตรงไหน จะได้เริ่มดูแลตรงนั้นก่อน ถ้ารู้เร็วก็ฟื้นฟูได้เร็วค่ะ สุขภาพกลับมาได้ไม่ต้องรอให้โรคถามหา เพราะสุขภาพดีเป็นเรื่องสนุกค่ะ